ทุกคนรู้ไหมคะว่าหุ้นที่กำลังร้อนแรงสุดๆใน Wall Street มีตัวไหนบ้าง หุ้นแรกเปรียบเสมือนเสียงของ เอ ไอ ที่กำลังเปลี่ยนวิธีที่เราพูดคุยกับเทคโนโลยี หุ้นที่สองคือผู้พิทักษ์โลกไซเบอร์ที่องค์กรใหญ่ๆต้องพึ่งพา และหุ้นสุดท้ายคือพลังนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่อาจเป็นทางออกของยุค เอ ไอ ที่ใช้ไฟมหาศาล วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของหุ้นทั้ง สาม ตัว ผ่านมุมมองที่คนเข้าใจง่าย ว่าบริษัทเขาคือใคร ทำอะไร ทำไมราคาหุ้นถึงพุ่งแรง เหมาะกับนักลงทุนแบบไหน และมีข้อควรระวังอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ของเราด้วยนะคะ และไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ
Value Investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า
คนที่เอาตัวรอดได้ต้องมีความรู้เครื่องมือแล้วก็เป็น mindset
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ของเราด้วยนะคะ สำหรับตัวเลขที่ออมจะมาพูดถึงและมาวิเคราะห์นะคะ นั่นก็คือตัว เอส โอ ยู เอ็น ค่ะสำหรับหุ้นอเมริกาตัว เอส โอ ยู เอ็น เนี่ย ทุกคนลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราขับรถอยู่ และเราก็พูดว่าพาฉันกลับบ้านนะคะ หรือว่าสั่งอาหาร drive thru เนี่ย โดยที่ฝั่งที่เราสั่งอาหารด้วยเนี่ยไม่ใช่คน แต่เป็นเสียง เอ ไอ ที่ฟังรู้เรื่อง และตอบกลับได้เหมือนมนุษย์จริงๆ เนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่ซาวหรือว่าหุ้น เอส โอ ยู เอ็น เนี่ยกำลังสร้างขึ้น ซึ่งสำหรับ เอส โอ ยู เอ็น นะคะ เขาก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยกลุ่มนักวิจัย เอ็ม ไอ ที ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากความฝันที่อยากทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจเสียงคนจริงๆ ปัจจุบันนะคะให้บริการ Voice เอ ไอ ในรถยนต์ ร้านอาหารไปจนถึง แอล โอ ที ค่ะ แล้วทำไมหุ้น เอส โอ ยู เอ็น ตอนนี้ราคาถึงได้มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ ที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นได้นะคะ มีสาเหตุมาจากผลประกอบการไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบห้า โตแรงมากนะคะ รายได้เนี่ยพุ่งไปกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมบริษัทก็ปรับเพิ่มเป้ารายได้ของทั้งปีอีกด้วย นักลงทุนก็เลยเชื่อว่าธุรกิจนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้จริงและไปได้อีกไกลค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองไปวิเคราะห์กราฟของ เอส โอ ยู เอ็น ตอนนี้กันค่ะ สำหรับ เอส โอ ยู เอ็น ถ้าเราไปวิเคราะห์ที่ time frame ที่ใหญ่กันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะตั้งแต่เข้าตลาดมาปี สองพันยี่สิบสอง เดือน สี่ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยราคาได้มีการพักตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ จากอยู่ที่ประมาณ แปด ดอลลาร์นะคะ ก็ลงไปอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะคะ ลงแรงมากๆนะคะ และปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการนะคะ upside ขึ้นนะคะ เป็นขาขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะมาต่อสู้กับ high เดิมนะคะ ใน time frame month ตอนนี้เนี่ยเงินทุนเนี่ยนะคะเปลี่ยนเป็นไหลเข้าแล้วนะคะ ส่วนใน time frame week นะคะ เงินทุนก็เป็นไหลเข้าเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเลขหนึ่งของ pattern สี่เก้าขาขึ้นด้วย นี่คือโอกาสนะคะ ถ้า time frame ที่ใหญ่เนี่ยมีเงินทุนเข้านะคะ แล้วก็มีสัญญาณนะคะ สัญญาณขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้อ่ะนี่คือโอกาสใน time frame ระยะกลาง ส่วนการที่เราจะไปหาจุดซื้อขายนะคะ เราก็ไปดูที่ time frame day นะคะ time frame day ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยได้มีการย่อตัวแรงในช่วงของเดือน แปด ที่ผ่านมานะคะ หลังจากราคาไม่ได้หลุดเส้น Homily Rainbow สี สีเหลืองนะคะ หรือว่าแนวรับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยยังมีรายใหญ่สะสมอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ รวมกับว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ราคาเนี่ยสามารถเด้งกลับขึ้นไปได้นะคะ อย่างแรงนะคะ และอาจจะมีการย่อตัวลงมาพักตัวบ้าง ไม่ได้หลุดแนวรับ และสุดท้ายตอนนี้ราคาก็ไปต่อนะคะ จากเลขหนึ่งขาขึ้นของ pattern สี่เก้าในระยะสั้นเนี่ยตอนนี้นะคะเป็นเลขสี่แล้ว เงินทุนยังไหลเข้ารายใหญ่สะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าเผื่อว่ากราฟนะคะมีแนวโน้มแบบนี้เนาะก็อาจจะมองได้ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีคนต้องการซื้ออยู่เยอะนะคะ แล้วก็พลังงานเนี่ยยังมีมา support ทั้งเงินทุนแล้วก็รายใหญ่ ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังไปต่อสู้กับแนวต้านเดิมนะคะ ที่บริเวณราคาประมาณ สิบหกจุดห้า ดอลลาร์นะคะ ราคาปัจจุบันเนี่ยปิดอยู่ที่ สิบหกจุดสองห้า และตราบใดที่ยังมีรายใหญ่สะสมค่อนข้างเยอะ มีเงินทุนเข้ามา support นะคะ โอกาสที่จะทะลุต้านเดิมนะคะ high เดิมเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกัน ถ้างั้นเราก็มาติดตามกันนะคะ ว่าตอนนี้เลขสี่และเขาจะขึ้นไปต่อจนถึงเลขเก้าได้ไหมนะคะ ก็มาติดตามกราฟของ SOUN กันค่ะ เราได้เห็นข้อดีไปแล้วนะคะ แล้วก็กราฟที่ราคาขึ้นนะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าแล้ว SOUN เขามีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะสำหรับ SOUN นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยข้อมูลพื้นฐานเนี่ยยังมีการขาดทุนอยู่ ซึ่งจะต้องใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างสูง แล้วก็จะต้องแข่งกับ Big Tech นะคะ อย่าง Google แล้วก็ Amazon ซึ่งเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะคะ เป็นหุ้นเจ็ดนางฟ้า เป็นหุ้นใหญ่นะคะ ซึ่งคู่แข่งของเขาเนี่ยก็เป็นหุ้นใหญ่ขนาดนี้ และหุ้นน้องใหม่อย่าง SOUN เนี่ยจะสามารถต่อสู้กับพี่ๆได้ไหมก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ ส่วนถ้าเรามาดูว่านักลงทุนคนไหนนะคะ เหมาะกับการลงทุนตัวนี้นะคะ ก็จะต้องมองว่าเป็นนักลงทุนสาย growth นะคะ สายเติบโตที่พร้อมลุ้นกับอนาคตกับ SOUN ไปด้วย แล้วก็เชื่อว่า เอ ไอ เสียงเนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะเริ่มมีการนำ เอ ไอ เข้ามา พี่ๆนักลงทุนสังเกตไหมคะว่าอย่างเช่นร้านชาบูนะคะ หรือว่าร้านหมูกระทะต่างๆเนี่ยเริ่มมีการที่จะใช้ เอ ไอ ในการส่งสินค้าหรือว่าส่งอาหาร เวลาเรากดสั่งอาหารผ่านแอปไปใช่ไหมคะ ก็จะมีเครื่องที่นำอาหารมาให้เราโดยที่ไม่ใช่พนักงานเป็นคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยมองได้ว่าในอนาคตเนี่ย เอ ไอ เสียงหรือว่า เอ ไอ ที่ไม่ใช่คนเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องติดตามต่อไปค่ะสำหรับตัวที่สองที่ออมจะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัว CrowdStrike นะคะ หรือว่า ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ในโลกที่ภัยคุกคามไซเบอร์อันตรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพต่างๆ ที่มีเยอะมากๆแล้วนะคะ บริษัทต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวโจรมาปล้นธนาคารอีกต่อไป แต่ว่าควรที่จะกลัวในเรื่องของข้อมูลรั่วไหลในพริบตาเดียวนะคะ แค่เรากดลิงก์นะคะ หรือว่ากดแค่คลิกเดียวเนี่ยข้อมูลเราอาจจะรั่วไหลทำให้เงินเราเนี่ยหายไปเลยก็ได้นะคะ และ CrowdStrike เนี่ยก็คือเกราะป้องกันที่ยืนอยู่แนวหน้าด้วยนะคะ CrowdStrike นะคะเป็นบริษัทผู้นำด้าน Cyber Security ด้วย Falcon Platform นะคะ ที่ตรวจจับแล้วก็หยุดการโจมตีของไซเบอร์แบบเรียลไทม์ได้ดีมากๆนะคะ ซึ่ง CrowdStrike เนี่ยก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้เล่นสำคัญในตลาด Cyber Security นะคะ ซึ่งมีแนวโน้มเติบโต มากนะคะ เนื่องจากภัยคุกคามในไซเบอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และความต้องการของระบบรักษาความปลอดภัยบนคลาวด์เนี่ยก็มีสูงขึ้นตามค่ะ ถ้าเราไปดูกราฟในช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งแรงใช่ไหมคะ สาเหตุเนี่ยก็มาจากบริษัทออกเป้าหมาย เอ อาร์ อาร์ นะคะ ซึ่งโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และ Analyst หลายเจ้าเนี่ยเพิ่งปรับราคาเป้าขึ้นนะคะ เพราะว่าเชื่อว่า CrowdStrike หรือว่า ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยยังโตได้อีกยาวนะคะ ซึ่งถ้าเราไปวิเคราะห์กราฟของ CrowdStrike กันนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเราไปวิเคราะห์จาก time frame ที่ใหญ่กันก่อนนะคะ time frame ใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนเนาะ เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าใน time frame ที่ใหญ่เลยนะคะ ใน time frame month ตอนนี้เนี่ยนะคะเงินเนี่ยอาจจะเริ่มไหลออกแบบบางๆนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเราไปวิเคราะห์จริงๆเนี่ย time frame month น่ะอาจจะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะยาวไปหน่อยนะคะ เราก็ไปดูที่ time frame week ได้ time frame week ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เงินทุนไหลออกเนี่ยมาหลาย week ติดต่อกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นไหลเข้าแล้ว และยิ่งถ้าเงินไหลเข้าเนี่ยมันมันตัดเหนือเส้นศูนย์หรือว่าเส้นสีเหลืองขึ้นจะยิ่งดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ใต้นะคะ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์อยู่ ซึ่งแท่งปิด week ล่าสุดนะคะ เป็นเลขสองนะคะ แล้วก็เป็นแท่งเขียวที่ค่อนข้างยาวมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยย่อแรงหลาย week นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีการ rebound ขึ้นนะคะ ปิดเป็นแท่งเขียวใหญ่แรงซื้อเนี่ยเยอะมากๆ ส่วน time frame day ตอนนี้นะคะ ก็เราได้เห็นไปแล้วว่า time frame week เนี่ยมันย่อแรง เพราะฉะนั้น day เนี่ยจะต้องย่อแรงมากกว่าอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเรามาดูนะคะ หลังจากที่ช่วงเดือน เจ็ด นะคะ ที่ริบบิ้นเนี่ยยังเป็นสีแดงขาขึ้นอยู่ดีๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมีการย่อตัวแรงมากๆนะคะ คือริบบิ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้าขาลงเลยนะคะ ราคาเนี่ยหลุดแนวรับของ rainbow สีเหลืองนะคะ ตรงนี้พอหลุดได้แล้วปุ๊บนะคะ หลุดต่อลงมาอีกจนถึง rainbow สีน้ำเงินนะคะ rainbow สีน้ำเงินในระยะกลางก็รับไว้ไม่อยู่นะคะ หลุดลงมาถึง rainbow สีขาว ซึ่งเป็นแนวรับในระยะยาว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอราคามาแตะที่บริเวณแนวรับของเส้น Homily Rainbow สีขาวเนี่ยก็กลับมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะคะทำให้ราคาเนี่ยเด้ง rebound กลับกลายเป็น reversal ได้นะคะ reversal เนี่ยก็คือการที่มัน rebound แรงจนเปลี่ยนแนวโน้มนะคะ และปัจจุบันนะคะจากที่มันเป็นเลขหนึ่งนะคะกับตัวนะจากเป็นเลขหนึ่งของ pattern สี่เก้าเนี่ยขึ้นไปจนถึงเลขเก้านะคะและแท่งล่าสุดเนี่ยนะคะไม่ได้มีเลขแล้วแต่ว่าเงินทุนยังเป็นไหลเข้ารายใหญ่เนี่ยจากที่เห็นไหมคะว่าจากหายไปหมดเลยตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บริเวณประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ และราคาตอนนี้ก็ไปสู้กับแนวต้านเดิมที่อยู่ในช่วง high เดิมที่บริเวณประมาณ ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อยหก ห้าร้อยห้า ห้าร้อยหก ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้เราก็มาติดตามว่าทุกคนลองดูว่าสีเขียวของรายใหญ่ตรงนี้สีเขียวก็คือคนติดดอยนะคะ คนติดดอยตอนนี้เนี่ยจากที่มีเยอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยหายไปหมดแล้วกลายเป็นมีรายใหญ่แทน เพราะฉะนั้นถ้ารายใหญ่เนี่ยยังเข้าอยู่เงินทุนนะคะไหลเข้าแรง ตรงนี้ก็รอมาดูว่ามันจะผ่านแนวต้านของช่วง high เดิมที่ช่วง ห้าร้อยหก ดอลลาร์ไปได้ไหมนะคะสำหรับ CrowdStrike และข้อควรระวังของ CrowdStrike นะคะก็จะเป็นเรื่องของราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างแพงหรือว่าเป็น valuation สูง และมีคู่แข่งใหญ่นะคะ ถ้าเติบโตไม่ทันตามที่สัญญาไว้เนี่ยอาจจะถูกเทขายแรงก็ได้นะคะ ความผันผวนอาจจะมี ซึ่งเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนนะคะ CrowdStrike เนี่ยก็เหมาะกับนักลงทุนที่อยากถือหุ้น growth นะคะ คุณภาพดีที่มีรายได้ประจำนะคะ และมองว่า Cyber Security เนี่ยเป็น mega trend อยู่ตอนนี้นะคะ ใครที่ชอบ Cyber Security นะคะ ก็อาจจะเหมาะกับหุ้น CrowdStrike นะคะ ดังนั้นนะคะถ้า เอ ไอ คือสมองมองว่า Cyber Security เนี่ยก็คือเกราะป้องกัน และ CrowdStrike เนี่ยก็คือหนึ่งในเกราะป้องกันที่แข็งแรงในตอนนี้เลยค่ะ ตัวที่สามนะคะจะเป็นหุ้นตัวไหนไปไม่ได้นะคะ เป็นหุ้นที่ใน เก้า วันนะคะขึ้นมา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นตัวนี้นั่นก็คือตัว โอ เค แอล โอ นั่นเองค่ะ โอ เค แอล โอ นะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่า Data Center ของ เอ ไอ หนึ่งแห่งเนี่ยใช้ไฟเท่ากับเมืองเล็กๆทั้งเมืองเลย แล้วคำถามคือเราจะหาพลังงานสะอาดจากไหนมารองรับ คำตอบอยู่ที่ โอ เค แอล โอ ค่ะ โอ เค แอล โอ เนี่ยเป็นหุ้นพลังงานนะคะ เป็นสตาร์ทอัพพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่กำลังสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน โอ เค แอล โอ นะคะ พัฒนา Advanced Nuclear Reactor ซึ่งใช้เชื้อเพลิงแบบ Recycle ได้นะคะ มีโครงการแรกที่ชื่อว่า Aurora ทุกคนคุ้นๆกันไหมคะ และทำไมหุ้น โอ เค แอล โอ เนี่ยถึงพุ่งแรงขนาดนี้ เก้า วันไป เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่ใน หนึ่ง ปีเนี่ยเราเจอหุ้นแบบนี้สักตัวนะคะ พอร์ตเราเนี่ยก็สามารถเติบโตได้อย่างง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเหตุผลที่ทำให้ราคาหุ้นพุ่งแรงนะคะ ก็เกิดมาจากตลาดเนี่ยมองว่าความต้องการไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลจาก เอ ไอ และการสนับสนุนด้านพลังงานสะอาดจากรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วย เหตุนี้เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งค่อนข้างแรงค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปวิเคราะห์ตัว โอ เค แอล โอ กันบ้างค่ะ สำหรับ โอ เค แอล โอ นะคะ Time Frame Month เนี่ย ตอนนี้นะคะ เขาเนี่ยทำ All Time High ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเลข หก ของ Pattern สี่เก้า ขาขึ้น ส่วน Time Frame Day นะคะ ตอนนี้เนี่ยทะลุนะคะ Break Out ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน เป็นเลข สอง ของ Pattern สี่เก้า ขาขึ้นนะคะ ปิดเป็นแท่งเขียวแบบยาว แปด เมตรมากๆ แล้วก็เงินทุนเนี่ยไหลเข้าเป็น week แรกด้วยนะคะ หลังจากที่ไหลออกมา สี่ week ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นไหลเข้าแล้ว ส่วน Time Frame Day นะคะ ถ้าเรามาดูนะคะ โอ้โห หลังจากที่ break out ไปได้นะคะ ราคาพุ่งไม่หยุดเลยนะคะ จากเลข หนึ่ง จนถึงเลข เก้า นะคะ อย่างที่ออมบอก ถ้าเราลองไปคำนวณดูนะคะ เลข หนึ่ง จนถึงเลข เก้า เนี่ย ใช้ระยะเวลาแค่ เก้า วันในวันที่ตลาดเปิดเนี่ย บวกไปถึง เก้าสิบเอ็ดจุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอ้โห ถ้าใครที่มีหุ้นตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ายิ้มหวานนะคะ ฝันดีไปอีกนานเลยเนาะตัวนี้เนี่ยปิดล่าสุดนะคะ วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยปิดบวกนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงมากหลังจากที่ breakout ไปแล้ว อย่างที่ออมบอกนะคะ ถ้าจุดซื้อที่ breakout เนี่ยข้อเสียเนี่ยก็คืออาจจะได้หุ้นที่ราคาอาจจะสูงไปนิดนึง แต่ข้อดีก็คือเราจะได้หุ้นที่ราคาพุ่งขึ้นแรงในระยะเวลาสั้นๆ เหมือนตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเงินทุนยังไหลเข้าอย่างต่อเนื่องไหลเข้าเยอะด้วย และรายใหญ่เนี่ยสะสมที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ถามว่าซื้อตอนนี้ทันไหมนะคะ ทุกคนลองมองว่าตั้งแต่จุดซื้อเนี่ยคือเลขหนึ่ง ตอนนี้เป็นเลขเก้าแล้วเนี่ย นี่คือจุดขายในระยะสั้นแล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเข้าไปตอนนี้เนี่ยก็มองว่าอาจจะราคาสูงนิดนึงจะต้องรับความเสี่ยงนะคะ หรือว่าอาจจะรอให้มันย่อลงมานิดนึง แต่ว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่เขาแข็งแกร่งจริงๆ มีแรงซื้อจำนวนมากจริงๆเนี่ยอาจจะราคาไม่ได้ย่อแรงนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ย่อแล้วไปต่อก็ได้ แต่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ตกรถเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ รอจุดที่เราเนี่ยรับความเสี่ยงได้จะดีกว่า เพราะว่าจุดนี้เนี่ยในระยะสั้นตาม pattern สี่เก้าเนี่ยนะคะ เลขเก้าเนี่ยเป็นจุดขายในระยะสั้นแล้ว แต่ในระยะกลางเนี่ยยังสามารถถือได้ต่อ ใครมีของก็ถือตามริบบิ้น ถือตามเงินทุนกับรายใหญ่ได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า โอ เค แอล โอ เนี่ยไม่ใช่หุ้นสำหรับคนใจร้อน แต่ว่ามันคือการลงทุนในความหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์เล็กๆ จะอยู่ในโลกใบใหญ่ใบนี้ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหุ้นทั้ง สาม ตัว SOUN คือเสียงของ เอ ไอ CrowdStrike หรือ ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี คือเกราะป้องกันไซเบอร์ และ โอ เค แอล โอ คือพลังงานสะอาดแห่งอนาคต คำถามคือแล้วคุณล่ะเชื่อเรื่องไหนหรือว่าชื่นชอบหุ้นกลุ่มไหนมากที่สุด สามารถคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะว่าเราสนใจและติดตามหุ้นตัวไหนใน สาม ตัวนี้ หรือว่ามีหุ้นตัวไหนใน สาม ตัวนี้อยู่ในพอร์ต และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ และคลิปหน้าจะเป็นหุ้นตัวไหน เพราะว่าทุกสัปดาห์นะคะ เราก็จะมาเล่าหุ้นที่กำลังร้อนแรงที่สุดในตลาดให้พวกคุณฟังค่ะ และสุดท้ายนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรที่จะศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนค่ะสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย